ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่องคุยบ้านฟินแลนด์ Channel คนเก่าคนเดิมครับผม มื้อนี้นะครับผม คุณพ่อจัดบ้านอีกแล้วนะครับผม คุณพ่อน้องนาริตะนะครับผม เห็นบ้านฮกนะครับผม แล้วก็บ้านไม่เป็นสัดส่วนนะครับผม ซึ่งแฟนคลับก็จะรู้ว่าบ้านแพรวพราวหรือบ้านของแสงทองฟินแลนด์นะครับผม บ้านหลังใหญ่เฮานี่คือ ตกแต่งแบบใดหรือว่านั่งแบบใด สมัยก่อนคือว่าจะนั่งพื้นเนาะ จะนั่งพื้นแล้วก็จะนั่งกินข้าวอยู่พื้น ทีนี้ก็คือว่าเริ่มปวดหงอนต่อแล้วไง คือเริ่มเฒ่ามาแล้ว เริ่มเฒ่าแล้ว เฒ่าไปนานแล้ว ก็เลยมื้อนี้คุณพ่อก็เลยนะครับผม สั่งเฟอร์นิเจอร์นะครับผม เข้ามานะครับ ตกแต่งใหม่ในบ้านนะครับผม เป็นมุมนั่งทานข้าว แล้วก็มุมนั่งโซฟานะครับผม คือเป็นหยังคุณพ่อคือปรับเปลี่ยนตี คือข่อยเป็นคนมักสะอาดหูสะอาดตาไง คือตั้งแต่พี่บ้านฟินแลนด์มาอยู่บ้านหลังเนี้ยคือปรับเปลี่ยนทุกอย่าง แม้กระทั่งห้องนอน ห้องนั่งเล่นทุกอย่างคือปรับหมดให้ดูสวยงามนะครับผม ถ่ายคลิปออกมาให้แฟนคลับสบายหูสบายตา บ่ฮกบ่ คันภาษาอีสานคือไม่ฮกไม่เหี้ยนะครับผม บ่ฮกบ่เหี้ยภาษาอีสานนั่นแหละ เพราะบ้านเรามีคนแก่มีเด็กนะครับผม ต้องสะอาดสะอ้านเนาะ ต้องสะอาดสะอ้านละกะ เขาเรียกว่าอย่างหลักคือดูดีไว้ก่อน เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าถ่ายคลิปตลอดเวลาเนาะ คันมันสวยงามแฟนคลับเบิ่งก็สบายตา ลูกเฮาก็สบายหูสบายจมูกเนาะเคส ถ้าได้ไปขับเดี๋ยวลูก จะไปไหนจ๊ะ
เอาเสือไปขึ้นบนจ้ะ
ยืมพูดได้ไหม
พูดก่อน มาจากไทยมันบ่มีโบ
เจ๊ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในว่าคุณพ่อจากที่บ้านโล่งๆ คุณพ่อจัดแต่งแบบใดพี่น้อง ไปดูกันเลยจ้ะ นี่เลยจ้า สวัสดีจ้า คุณพ่อก็จัดโต๊ะอาหารใหม่ให้น้องนาริตะ อะเดอ อะเดอ
โอ้โห
อะเดอตา
สวัสดีจ้า
รู้จักกัน ทุจ้ายัง ตบมือแปะยัง
โอ้ ตบมือค่ะ
ตบมือแปะแปะ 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 อันหนึ่งสองสาม ตบมือยัง
ตบมือแปะแปะ
ตบมือเร็ว
นี่ นี่
เย้ เก่งมาก อันนี้อาจจะเป็นโต๊ะทานอาหาร เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่งมาฮอดมื้อนี้ สั่งมาจากอุบลราชธานี ก็กลัวคุณยายทวดแบบว่าปวดหลังไง ก็เลยจัดเก้าอี้มาให้คุณยายทวดนั่ง ดีใจไหมจ๊ะ <laughs> ฮะ ดีใจคือหัว สั่งโต๊ะมาให้คุณยาย เพราะว่าย่านยายนั่ง อะไรลูก เอ้ย สะดิดสะดิ้ง กลัวคุณยายทวดนั่งจ้ำป่นนะ แบบว่าปวดหลัง ทำไมคุณยายถึงปวดหลัง เพราะคุณยายไม่นั่งเก้าอี้ทานข้าว
นั่
น ป้ามาแล้ว ป้ามารับแล้ว ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะ อย่าลม อย่าลมเลย อย่าลม
ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ เอ้ย อะทุจ้ายังขา ทุจ้า อาสาธุ มุมทานข้าวพี่น้อง มุมทานอาหาร เออ จากแต่ก่อนนั่ง แปลว่าบ่เป็นสัดส่วนก็จะจัดเป็นสัดส่วนมากขึ้น ดูแบบ เออ ให้คุณยายทวดนั่งทาน แต่ว่าก็ยังไม่ชิน ตอนนี้คุณยายยังไม่ชิน อุ้ยคุณป้ามา
จ้าเอ๋
สวัสดีจ้า เอามาขึ้นเวทีแล้ววันนี้
จ้า บอจ้า
คือใส่เสื้อเหลืองอลาม คือร้านแท้วันนี้
อาบน้ำแล้วเหรอเด้อนี่
อาบหรือยังไปไหนมาวันนี้
อาบแล้วค่ะ
แจ้งไทม์ไลน์ด้วย
ไปขึ้นบ้านใหม่พี่น้องค่ะ คนมาหลายดอก
อยากออกข้างนอกไล่เลย
มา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 
ป้ามารับไปแล้ว
จ้ากินนมยิ้มแล้ว
โอ้ยไปหาแค่คนเดียวเลยแค่คุยกับบอสได้ที่บ้าน
นอนน้ำมันนี่มันหนึ่งเรื่องใด
นอนน้ำจ้า
บู
บ๊ายบายบ๊ายบายคุณพ่อค่ะบ๊ายบายนาริตะไปแล้วนะคะ
วันนี้ป้าแจ๋วมารับน้องนาริตาจังมาคนเดียวเหรอคะวันนี้
มาคนเดียวค่ะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเรียกแพะเร็วๆเฮ้ย
อ่ะตบมือกันลูก อย่าจกปากลูก
มุมทานข้าว เออ
อีลูกก็ได้โซฟางามเถอะลูก นาริตะก็ได้โซฟางามแท้
ตอนนี้จะเป็นมุมแบบนาริตะนั่งดูทีวีเบาๆพี่น้อง โตเก้ากับไปไว้ออฟฟิศพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปซื้อข้างใน
อันนี้แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
เออใช่
คือคุณพ่อก็สั่ง built-in แบบเลยตกแต่งใหม่หมดเลยพี่น้อง
อยาก น่าจะ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านพี่เนี่ยนี่มาแบบ สวยงาม
ซื้อน้ำแดงไม่มี
เออ อันนี้เป็นมุม นั่งดูทีวีตัวนี้สั่งมาใหม่พี่น้อง นั่งเบิ่งทีวี สบายหูสบายตาจ้ะ บ้านกรุงเทพก็แต่ง built-in อย่างสวยงามก็ไม่ได้ไปอยู่เลย ว่าจะให้ยายทวดไปอยู่ให้อยู่ แกไปไม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายทวดเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวไปอยู่ให้
ไปอยู่ให้หน่อยสิ
กรุงเทพ
ทำไมโซฟาที่มันสวยไหมไม่ขึ้นไปนั่งเรานั่งอะไรพื้นเนี่ยพูดไทยหน่อย
มันนั่งไม่ได้มัน
มันไม่ชินเหรอไม่ลึงเหรอ
เล่นกับหลานมันไม่ลึงไม่
ไม่ลึงเหรอ
เออใช่
ลึงแปลว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ เออใช่มันไม่ลึงไม่เคยชิน เอาหลานมานั่งนี่หยอกหลานก็
ว่าไทยว่าไทยอย่าว่าลาวเขาจะจับ ไม่ลึงลึงแปลว่าอย่างไร ภาษาไทยว่าไงลึงน่ะ
โอ้ยจังแล้ว
อย่างนั้นหรอ
ลึงน่ะภาษาไทยว่าไงลึง
ไม่ลึงมันก็ชินเออตัว
อ๋อได้สายอย่างลูก
อะตัว
ปรบมือแปะแปะแปะก่อนเลยเดี๋ยวเอาปรบมือแปะแปะแปะปรบมือแปะแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
ปรบมือแปะแปะก่อนเร็ว
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเมื่อกี้ตบอยู่ดิ
มือแปะแปะ
ไปเลย
ขั้นเขียว
มืออันที่ว่าแม่เพิ่นมาปลุกอ่อนมืออัน บทนอนเบิดคืนหอดเสา
ไปปลุกเอาเห็นยังกับคนกำลังสิรับ
ก็ยังมา แม่ไปนอนเบิดคืนกับเซนนา
เออกำลังสมอยู่สุดดอก
เขานอนอยู่แบบยกเขามาบัดนี้เขาหอด7 โมงเช้ากับบ่นอน
แต่ว่าลูกคนกระคักเด้พี่หายเด้ตื่นแบบอะไร หอมแก้ม หอมแก้ม ลูกอันนั้นเหรอวะเนี่ย
มุมทานข้าว
ถ้าได้อาบเอ๊ะ จะมาขอกินเลยมั้ง
ยายทอด ไม่ลึงว่ะดิ
เออ
เล่นกับร้าน
ไม่ชินไม่ชิน
ปวดนมหอมแล้วเอ๊ะ
ไม่ชินโอ้รู้เรื่องแล้วตอนนี้ไม่ชิน ไม่ชิน
เดี๋ยว
เอาไป
เอาขวดนม
ไหน
ก็เอานมนั่นล่ะ
มันจะเป็นขนาดใหญ่โซฟาขนาดใหญ่คุณพ่อก็จะได้น
เพราะว่ามันบ่กินนมนะเพราะว่าเลยให้เอาเหมือนนะ
อนเล่น
เออไม่ได้นมจริง ขวดนมพอ
เข้ากับบ้านอยู่นะทุกคน
รสชาติบ่ดีเลย
เข้ากับบ้านอยู่
ง่ายบ้านง่ายบ้าน
ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะ
ให้บ้านดูดู
ง่ายบ้านอีกแล้ว
สรุปเธอเป็นบ้านเธออยู่บ้านไหนนี่
อยู่ทั้งสองค่ะ
เธออยู่บ้านเธอเป็นคนไทยบ้านไหนนี่
ทั้งสองค่ะ นาริตาค่ะระวังหน่อยเอฟซีกระโดดลวกนาริตา ต้องสนใจเสียป่าเลย
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะบ่ตกเพราะว่ามันอยู่สูงครับอย่างตกมือมันจะไป หอบแบบนี้พี่น้องหอบ
จะยังเนี่ยอุยุอาญาอยู่
หอบ เพราะฉะนั้นแล้ว ซื้อเสื้อผ้าแยกไปเลยอย่างนั้นหลังเลยนะจ๊ะ
เอามาให้ยายต่อยซากันเดี๋ยวเอามาบ่ได้ได้สุดเลย
หาได้เจ้า
สวยนะคะ
อันนี้ข้อกั้นแต่ว่าก็เข้ามาสองรอบนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเข้าเลย
เอาโคเดะ
เข่าอยู่ใช่ไหม
เอาแล้วเอาไปมันนี่ก็ปิด
จะนอยยามไปกับย้อนลงหันแล้วเพราะย่ามยุ่งยากย้อนลงหัน
มันดึกของไปเรื่องนี้ตาเลยดึกของก็เป็นอะไรเลย
สีน่ะ
ไปสนใจอะไรเสื้อเนี่ยฮะ
โอ้
เตะ อันไม่ได้เลย ดึกไปแล้วก็เตะพร้อมดิ ตกใจ
ห้องแต่งตัวน้องนาริตะอาจจะรกนิดนึงนะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่า ตู้เสื้อผ้าน้องนาริตะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าน้องนาริตะหมดเลย อันนี้ก็เป็นตู้ที่คุณพ่อบิวอินอาจจะรกนิดนึงบ้านมันคนอยู่เยอะ แต่ว่าคุณพ่อก็พยายามที่จะเคลียร์ไม่ให้ รกเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ พ่อก็เลยแบบ จัดการความสะอาดให้เลย แม่บอจ้า
จ้า
วันนี้ทำไมยายใส่แมสใส่หน้ากากวันนี้ทำไมถึงใส่พูดให้ฟังสิ
โอ้ยมันปลื้มมันปลื้มมันปลื้ม
มันปลื้มคืออะไร
มันปลื้มก็มันกลัว
มันกลัว
มันปลื้มมันก็กลัว
มันมาถึงบ้านเราแล้วใช่ไหมมันใกล้แล้วใช่ไหมเนี่ย
มัน
มันใกล้หูใกล้ตาแล้วก็ต้องใส่ใช่ไหม
ใก ล้หูใกล้ตามันก็กลัวทั้งยัน คิดทั้งหลานมันล่ะมันก็เฮ็ดไปทุกที่ก็จะฟ้องก็ได้
ยายใส่ยายก็บีบเข้าจมูกหน่อยสิมันหลุดออกมาน่ะมันก็เข้าเหมือนเดิมนะโควิดนะบีบมันนี่
เออ
บีบใส่หูดังอ่ะ
มันอันตัวที่ตั้งใจกูใส่
เอามันคือเหี่ยวจังสัน มันบ่ตึง
มันบ่แม่นบ่ถือคนใจบ่ถือก็ดึงขึ้นเอา
โอ้ยผิดทาง
มันผิดทางนั่นล่ะ
ผิด
กูจักอยู่
เอาเล็กหนีบตัวเนาะ
ว่ามันผิดทางกูจักอยู่
ไหนบีบหูดังให้ดูหน่อยเป็นยังไง สาธิตวิธีการใช้ถูกต้องเนี่ยเอามันคือปิดต่างฮะ
อีอัน
บีบดังเนี่ย
ลงกูเลย
ย่าบีบดังเนี่ย มันสีเฮียเออ วิธีใช้ถูกต้องยังไงให้แฟนคลับดู เออ ผู้ใดนี่แม่บ้านบ่นี่คือบ่ใส่แมสเนี่ย
สวัสดีค่ะอันว่า
ทำไมไม่สวมแมสคะ
อันใจอยู่ค่ะว่าหันหนังถอดออกแล้วก็
อ๋อไปล้างถ้วย
เมียค่ะมันกับเปียกนะคะล้างถ้วยมาจ้า
อืม
ทำไมคะ
จะไปไหนจะพาไปส่งขึ้นรถ
เอาจะพาไปส่งน้อง
อ๋อ
น้องนาริตาคนสวยค่ะ คุณป้าจะมาเอาไปค่ะ
เหรอ
ไป
อืม
บ๊ายบาย FC ค่ะหนูจะไปกับคุณป้าแล้วค่ะบ๊ายบา
บายบายยัง
ย
ทุจ้ายัง
พูจ้าลูกพูจ้าปมมือไปแปะแปะ
ทุจ้าก่อน เอ้ย
เฮ็ดปม
โอเคทุจ้า
ปมมือไปแปะแปะก่อนลูก ปมมือไปแปะแปะ
ทุจ้าจริงๆนะทุจ้าก่อนให้ไหน
พูจ้าพูจ้านาริตะพูจ้า
เอาขนมบ่
พูจ้า
เออไปสิไปแล้วไปแล้วตัวนี้
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย FC ก่อน
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะโอ้ย
ให้แม่เธอไปหอบมาอีกตีหนึ่งมันหอดจีบงเสาสมนา
บ่ต้องไปเอาเด้อ ไม่ต้องไปเอาหนูเลยเย็นนี้
บอกแล้วอย่าไปเอาทีหนึ่งอย่าไปเอาอยู่อันดึกอะไรจะไปเอา
เออมันไปเอามัน
เบิร์ดขึ้นมาคอยก็ไปนอนกันเมื่อนั้นนะ
6 ทุ่ม เออส้มน้ำนาเนี่ยสนอก
ว่ามันบ่นอนดึกนั้นมันเพิ่งตื่นมันก็บ่นอนกัน
กูส่งไปหาเบิ้งเนี่ยล่ะมันตะนอนมาแต่บางทีสามเถอะ
อันนี้ก็จะเป็นมุม นั่งหน้าบ้าน ชิลๆแบบว่า เดี๋ยวคุณพ่อจะจัดใหม่อยู่อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลย กระจกอะไร นั่งชิวๆหน้าบ้าน
เอาแก้วหน่อยค่ะ
ไปแล้ว
ยังไงว่าจะได้ไปมันดีใจแล้ว คุณลุงสวัสดีคุณพ่อก่อนบ๊ายบายคุณพ่อก่อนเลย
บาย
สวัสดีนะคะมาหันมาเลยสวัสดีค่ะ
บาย
ป๊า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 
ไปเลย ไปเลย ไปเร็วๆเลย